บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีนัดจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้ไปตลาดนัดต้นไม้ ตลาดนัดของกินของใช้ทุกอย่างอยู่อำเภอศรีธาตุ วังสามหมอเนาะพี่น้อง อุดรของเฮา บ้านข่อยมันอยู่ติดเขตนี้ หมู่ข่อยก็เลยได้มาเนาะจ้า เพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่แฮงพี่น้อง ข้าวของเครื่องกินเครื่องใช้หลาย แล้วก็ราคาถูกพร้อม ตอนนี้หนูก็มาอยู่บ้านได้จะครบ 2 เดือนแล้วจ้า อีกบ่กี่มื้อก็ครบ 2 เดือนแล้วเนาะ ถามว่าโดนบ่ ก็ทรงโดนโดน ปานมาอยู่บ้าน 2 ปีจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกมาให้พี่น้องเบิ่งเลย เพราะว่าบ่ค่อยสบายพร้อมจ้า รักษาโตเจ้าของแล้วก็เมื่อยแฮงจ้าพี่น้อง ตอนนี้เป็นไข้ บ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดงานพร้อม ของก็เข้ามาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารนี่ทยอยส่งของที่ค้างส่งให้ลูกค้าทุกคนเลย ของมาช้าพร้อมจ้า แล้วก็มีเรื่องเครียดหลายอย่างหลายแนวอีหยังพร้อม บ่มีแพชชั่นในการทำงานเลย ปีใหม่มาก็มาไข้ตั้งแต่ต้นปีเลย ข้อยละงึดหลายจ้าพี่น้องคะ นี่เลย มาตลาดนัดก็มาพ้อกุ้งสดค่ะพี่น้อง เพิ่นขายถาดละ 100 บาท ข้อยก็เลยว่า ลูกบอกว่าอยากกิน แม่เอาให้จักจานแหน่ ไว้ถ้าไปตำว่าซั่น ก็เลยซื้อมาจ้าพี่น้อง 100 ได้บักหลาย คนที่เป็นตากล้องนี่ก็บ่แม่นไผเด้พี่น้อง ลูกสาวข้อยไปนำ เอาโอเค ไปถ่ายรูปให้แม่ ข้อยว่าจั่งซี้ ไปนำกันเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่สิให้ซื้อน้ำส้มให้พุ้นเด้ ได้บักส้มมา 3 โล 100 จ้าพี่น้อง ก็แบบนี้เลย บ่ได้อิหยังหลายดอกพี่น้อง ตั้งใจมาย่างเล่นย่างหยังซื่อๆ ก็เอาเงินให้ลูกเนาะ ไปลูกหลา แม่ให้ 100 อยากได้อิหยังก็ไปซื้อเอา อากาศบ้านเฮาหนาว แล้วก็มาพ้อเอฟซี ก็สวัสดีทักทายเพิ่นพร้อมจ้าพี่น้อง ก็บ่ได้เว้าอิหยังหลาย คนหลายเนาะจ้า หลายแฮง มาตลาดนัดแบบนี้ ข้อยก็ย่างตรงดิ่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 งมา อยากมาซื้อหยังหมู่เจ้าฮู้บ่ อยากมาซื้อผักไปปลูกจ้า คันเอาไปกล้าเองอิหยังเองก็นานได้กินนานใหญ่ ข้อยก็เลยมาแบบนี้เลย มีฮอดต้นซาเด้อพี่น้อง บ้านเฮาพุ้นน่ะ ขายแบบนี้เลยจ้า หลายแฮง บักอึ บักแตง บักม่วง ผักทุกอย่างมีเบิดเลย บักเขือก็มีหลายพันธุ์แฮงจ้า ข้อยก็ไปถามเพิ่น อันนี้แม่นผักอิหยังน้อ ข้อยถามเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าผักสะแงะ ผักสะแงะจั่งใดน้อ ข้อยก็บ่รู้จักคือกันเนาะ นี่เลยจ้า ข้อยฮู้บ่ว่าข้อยได้อิหยัง ข้อยได้เคียหมาน้อยมา ได้ต้นหมาน้อยมาปลูกจ้าพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันหายากเนาะ ต้นหมาน้อยบ้านเฮาหั่น ข้อยก็เลยได้มาต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆ ต้นละ 20 บาท เอาไปปลูกเพื่ออยากกินอันยองหมาน้อย อยากกินลาบหมาน้อยอิหยังซี้เนาะ ข้อยก็เลยได้มาต้นหนึ่ง 20 บาทจ้า เพิ่นบอกว่าคือว่าเอาไปสามต้นโลดว่าซั่น บ่ว่ามันหลายโพดเนาะ จักสิไปปลูกให้ไผกินเนาะ ปลูกไว้ซื่อๆ หั้นนะ เอา ก็ได้มาต้นหนึ่งก็แบบนี้เลย ไปลูกไป ก็ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ จ้า เพราะว่าของหลายแฮง อันน้าข้อยก็บอกว่า เอ้า คือใส่เสื้อผ้าจั่งซี้ มันฮ้อนว่าซั่น เพิ่นว่า มันฮ้อนจั่งใด เจ้าของก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่เนาะ เอา ข้อยก็หนาวคือกัน ไปจั่งซี้เลยจ้าพี่น้อง ได้ผักคนละต้นสองต้น ก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ ย่างมาพ้อข้าวเม่าพี่น้องเอ้ย ย่างดอกแดกดอกแดกมา เห็นบ่ หวด คิดฮอดแม่ย่าวัยรุ่นเด้ นี่ก็ย่างมาพ้อข้าวเม่า สิซื้อข้าวเม่าก็สิเอาไปฝากแม่ย่าวัยรุ่นอยู่จ้า เดี๋ยวกลับเกาหลีไปเดี๋ยวจะเอาไปฝากแม่ย่าวัยรุ่นนำ เพราะว่า อุ้ย มึงพี่น้อง เจ้านี่เป็นเจ้าประจำที่เพิ่นไปส่งข่อยตลอดเลย เวลาข่อยกลับไทยยามใดจั่งซี้ เพิ่นสิเอาไปส่งข่อยเทื่อละ 5 โล 10 โลเนาะ ข่อยก็เอากลับเกาหลีตลอดจ้าพี่น้อง เจ้านี่จะบอกว่าเป็นข้าวเม่าที่เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นตำเองเนาะ แซ่บๆ จ้า เดี๋ยวผู้ใดอยากได้ก็จั่งทักมาเด้อ เดี๋ยวสิบอกว่าบินมื้อใดเนาะ เดี๋ยวจะรับออเดอร์เนาะ จะเอาไปเกาหลีนำจ้าพี่น้อง เป็นข้าวเม่าแท้ เพิ่นตำเอง บ่ได้ผสมสีเนาะ หอมแฮง บักขามหวานจั่งซี้ หนูก็อยากเอาไปฝากแม่ย่าวัยรุ่นอยู่จ้า แต่ว่ามันเอาไปยากเนาะ พวกผลหมากรากไม้จั่งซี้ ค่อนข้างที่จะเอาข้ามประเทศยาก กะอดกินไปก่อน นอกจากว่าข้อยสิแกะในออกจ้า แล้วเอาไปฝากแม่ย่าวัยรุ่นลาวกิน คิดฮอดลาวอยู่จ้า เห็นแนวอยากแนวกิน เห็นผลหมากรากไม้อิหยังจั่งซี้ ข้อยก็อยากให้ลาวกิน อิหยังให้ลาวกินอยู่เนาะ เดี๋ยวกลับไปเกาหลีรอบนี้ เดี๋ยวจะเอาของไปฝากลาว เอาข้าวของเครื่องกินอิหยังไปให้ลาวกินเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ย่างมา มาพ้อบักพริกผักพาย มาพ้อบักเขือบักม่วงจั่งซี้ โอ้ย จะแม่นอยากมีที่หลายๆ ซะพี่น้อง อยากมีที่ปลูกพงปลูกผักหลายๆ ซื้อไปลงไว้ถ้าปลูกงามๆ แหม เห็นบ่ เบี้ยบักพริกก็งามแฮง พร้อมที่จะไปลงดินเลยจ้า เห็นบ่ ต้นหมอกต้นไม้ ผลหมากรากไม้หลากหลายชนิดของบ้านเฮา อยากมีที่หลายๆ เด้ ข้อยสิไปลงๆๆๆ แบบนี้เลย ถ้าเก็บกินอย่างเดียว บ่ต้องมากล้าใหม่ บ่ต้องมาหว่านเมล็ดใหม่เนาะจ้า นี่ล่ะความสะดวกความสบายของตลาดนัดที่หมู่ข่อยมาทุกนัดเนาะ 1 เดือนจะมีอยู่สองนัดจ้าพี่น้อง แต่ว่าหมู่ข่อยมานัดเดียว เพราะว่าอีกนัดหนึ่งมาบ่ได้ เพราะบ่มีเงิน <laughs> ซื้อหลายก็บ่มีเนาะจ้าพี่น้อง เห็นบ่ช่วงนี้หน้าบักส้ม เนี่ยเห็นบ่ ผลหมากรากไม้ซุมนี้แม่ย่าวัยรุ่นกินดีดีเด้พี่น้องเนี่ย ข่อยก็ได้มาบักส้มเนี่ยหวานแฮง แม่ค้าเพิ่นบอกว่าหวานคักหวานแน่ อันนี้ก็คือหมากชมพู่ นี่แหละ ข่อยสิเอาไปฝากแม่ย่าจั่งใดน้อนี่ จักสี่หน่วยห้าหน่วยเนาะ พอให้ลาวกิน พอให้ลาวแบบหายอยากหายหยัง คือสิคิดฮอดลูกไผแฮงปานนี้หั้นนะ นี่แหละจ้าพี่น้อง ย่างมาจนสุดซอยก็ได้ไข่ได้หยังมาพร้อม ไข่เป็ด อยากกินไข่เนาะ ไข่นี่คือขาดตู้บ่ได้เลย เพราะว่าพักนี้ข่อยกินแต่ไข่มื้อละสี่หน่วยหกหน่วยเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้าพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศมาฝากแม่ข่อยไป ข่อยใส่แล้วเอาไป เอาไว้รถถ้าข่อยได้บักพริกมาพร้อมสามต้น เพราะว่าข่อยได้กลิ่นปลาแดกจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นปลาแดกกาฬสินธุ์บ้านเฮา ปลาแดกต้มสุก หอมหอมพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแฮง มานัดใดข่อยก็ซื้อนัดนั้น จะบอกว่าขอเบอร์โทรเพิ่นมาไว้พร้อม รอบนี้ข่อยสิสั่งไปไว้ ผู้ใดอยากได้ถามได้เลยเด้อจ้าพี่น้องคะ รับหิ้วไปเกาหลีด้วยนะ ใครอยากได้ ส่งในไทย คันผู้ใดอยากได้ก็บอกข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิขายปลาแดกแล้วบัดทีนี้ มันแซ่บอีหลีจ้า เจ้านี่ข่อยคือซื้อตลอดเลย เพราะว่าปลาแดกเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดสะอาดสะอ้านแฮง ปลาแดกปลากระดี ปลาแดกปลาขาว ปลาแดกปลาซิว มีเบิดซุแนว ปลาแดกต้มสุกจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่มีอีหยังหลาย ไปละจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้อง